สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม The Coma สอง Vicious Sister part ที่ เก้า แล้วนะคะ จาก part ที่แล้วนะคะที่เราได้เออผ่านอุโมงค์มรณะนะคะ โดยการใช้สี่ผึ้งนะคะ จากสถานีตำรวจมาที่โรงเรียนนะคะโรงเรียนมัธยมปลายเซวาแล้วก็ไปเจอดายอนนะคะ ซึ่งดายอนเนี่ยมีบัตรทรูมันนี่ของเราอยู่แต่ว่าน้องไม่รู้น้องโกรธอะไรเรานะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกอีกด้านหนึ่งที่ไม่พอใจในตัวเรามั้ง น้องให้เราไปหาเออที่เราอะไรนะที่ที่เราเจอกันครั้งแรกนะคะ ที่เราดูสรีระของผู้ชายคนนั้น ซึ่งนี่คือเป้าหมายปัจจุบันของเรานะคะ ตามหาทูมันนี่ที่โรงเรียนเซวา ตามหาสถานที่ที่คุณเจอกับดายอนครั้งแรกแล้วก็ ตรวจสอบพื้นที่ที่อาจารย์รวมตัวกันนะคะ ว่ามีเรื่องใดๆอะไรยังไงเกิดขึ้นแล้วก็มีใครเดินอยู่ข้างหน้าก็ไม่รู้ฮือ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 เดี๋ยวเราจะไปห้องพักครูกันค่ะ ไป เอ้ยยังอยู่นี่อยู่เลย มีตู้ให้แอบตรงนี้ ไม่มีอะไรแล้ว อาจารย์ไปแล้วนะคะ ไปนะคะ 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 มันมีเสียงเนาะ ในห้องพักครูข้างหน้านี้ค่ะ ไป let's go ค่อยๆเดินเด้อ มีคีย์การ์ดแล้วนะคะ เราสามารถเข้าได้ทุกห้องแล้วตอนนี้ โอเค นี่ไง จัดไป มีอะไรตรงนี้วิ่งวิ่ง นี่มันห้องเรียนสามขีดหนึ่งสามขีดสามนี่ อ๋อ รหัสประจำห้องนะคะ อ๋อมี ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามมีหมดเลย ห้องสี่ไม่รู้ แต่ว่าห้องห้านี่เหมือนจะเปลี่ยนใช่ไหม นี่ดูเหมือนจะเป็นเออรหัสเข้าห้องเรียนของโรงเรียนเซวานะ คุณรับกระดาษจดบันทึกรหัสผ่านแล้ว อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ไป คุณมาสายนะรู้ไหม เอ่อบอกทุกเรื่องที่คุณรู้เกี่ยวกับโรงเรียนเซวามาเดี๋ยวนี้ ฉันมั่นใจว่า ฉันต้องเช็คให้มั่นใจว่าเขาจะอยู่ฝั่งเราอาจารย์โน โอ้ยอาจารย์อยู่ข้างหน้าปะ คุณหมายความว่ายังไงน่ะคุณโน คุณก็รู้ว่าผมเป็นอาจารย์ ประจำชั้นของพวกเด็กม หก ช่วงชีวิตผมก็ลำบากพอมากอยู่แล้ว ผมไม่อยากเข้ามามีส่วนรู้เห็นกับแผนการที่คุณวางเอาไว้หรอกนะอาจารย์ชิน มันไม่สำคัญหรอก ตอนนี้กำลังจะมีการเปิดโปงครั้งใหญ่ในโรงเรียนเซวา ฉันหวังว่าคุณจะไม่ตกอะไรพลอยโจรกลายเป็นคนกลางของเรื่องนี้ไปด้วยอาจารย์โน ฮะ คุณทำแบบนี้ทำไมอาจารย์ชิน โน้ตบุ๊กของผู้อำนวยการลีอยู่กับฉัน มันคือหลักฐานเดียวที่จะพิสูจน์เรื่องทุกอย่างอาจารย์โน นี่คุณขโมยโน้ตบุ๊กของเธอมางั้นเหรออาจารย์ชิน อย่าส่งเสียงดังไปสิ ว่าฉันไปหาคุณที่ห้องประจำชั้น ที่ห้องเอ่อว่าฉันไปหาคุณที่ ห้องที่คุณประจำอยู่ แล้วเดี๋ยวฉันจะอธิบายเรื่องทุกอย่างให้ฟังเองอาจารย์โน โอเค ไม่ใช่ว่าอาจารย์โนจะลาออกแล้วหรอกเหรอ ฉันสงสัยจังว่าการลาออกของเธอมันไปส่งเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า นี่มันอย่างกับเอ่อนิยายสืบสวนสอบสวนเลยแฮะ ไปที่ห้องโฮมรูมของอาจารย์ชิน ฉันอาจจะรู้เรื่องมากกว่านี้ก็ได้ อาจารย์โนเป็นคนสอนวิชาดนตรีนะคะ ที่เซโฮไปเรียนด้วย อาจารย์ชินนี่ มันน่าจะสักห้องแหละหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามเนี่ยแต่สาม สามขีดสี่กับสามขีดห้านี่ไม่รู้สามขีดหกนี่ก็ไม่รู้ไป ลงไป ไปห้องน้ำใช่ไหมแล้วก็ลงไปห้องชีววิทยา อืม หุ่นจำลองอ่ะกายวิภาคมันน่าจะอยู่ห้องชีวะแหละ ไม่ชีวะก็ห้องพยาบาล ไปครับ let's go ออก เดี๋ยวเราไปห้องน้ำก่อนได้ไหมห้องน้ำมีอะไร มีโน้ตสื่อหรือเปล่า เราจะค่อยๆเดินนะคะ อ๋ออันนี้เราอ่าห้องนั้นที่เรามาแล้วใช่ไหม part แรกๆเข้าได้สามห้องหลัง เราจะลงไป แลบชีวะข้างล่าง ไม่มีเสียงไม่ไปปะเนาะ อ่านี่ไงห้องชีวะ เอาล็อก มีตัวล็อกอีกชั้นหนึ่งอยู่บนประตู ทางเจ้าหน้าที่คงจะทำขึ้นเพื่อป้องกันความปลอดภัยของสารเคมีอันตรายที่ถูกเก็บไว้ในห้อง แต่ว่าพวกจะพวกอาจารย์เขาเก็บกุญแจไว้ที่ไหนกันนะเอาต้องไปหาเหรอ อุ้ยนั่นไงโดนจนได้ เดี๋ยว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  ห้องน้ำชั้นบนห้องน้ำชั้นบน เฮ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปสิเร็วเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห อาจารย์แม่งมาพอดีเลยอะ ติดพิษด้วย อย่านะอาจารย์ไปเร็ว อาจารย์ไปอาจารย์ไปได้แล้ว โอ้ชิต ดีนะมียาแก้พิษ ทำไมยาแก้พิษเป็นเสียง หลอดดูดเนี่ยนะครับ ไปนะอาจารย์ เราไม่น่าโดนในพี่คนนั้นเลยอะ ไปนะฮะ ไปนะครับอย่าตามมันนะครับ อาจารย์ไม่อยู่ข้างหลังอะ โดนพี่เขาบุ้มใส่อะ อุ้ยนี่ไงแม่งเอ้ย ล็อก โอเค เฮ้ยอย่าเดินตาม ข้างในคือไม่เห็นเนาะอาจารย์ไม่เข้ามาเฝ้าใช่ไหมมีอะไรไหมครับตอนนี้ โอเคติดไว้หน่อยเราต้องหาอะไรกินกรอบแกรบแล้วแหละ เลือดหายไปช่องหนึ่งโอเค และที่ถูกหลองครึ่งจาก ขี้ผึ้งทั้งสองร่างอยู่ในลักษณะท่าทางที่แสดงความก้าวร้าวต่อกัน เออไม่ใช่ว่านี่คือคุณนาพยาบาลของโรงเรียนเราหรอกเหรอ อ๋อนี่คุณนานะคะ นี่ใครเนี่ยสีหน้าของฝ่ายชายแสดงถึงความสิ้นหวัง เขาดูเหมือนจะเป็นชาวต่างชาติมีกระดาษโน้ตถูกแปะไว้ที่หน้าผากของเขา ล่วงละเมิดทางเพศนี่คุณบ้าไปแล้วหรือไงคุณจะทำลายชื่อเสียงของพวกเราสองคนไปเพื่ออะไร คุณอยากจะแบล็กเมย์ผมก็ทำไปสิแต่ผมไม่ยอมให้ในสิ่งที่คุณต้องการหรอกมีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่จะเชื่อในสิ่งที่คุณพูด นี่มันบ้าบอที่สุดเจมอส คนคนนี้คือคุณมอสผู้บริหารของโรงเรียนเราครอบครัวของเขาเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนเซฮวาอ้าว แออาจารย์โดนล่วงละเมิดทางเพศเหรอเนี่ย เหมือนภาคแรกก็มีพูดไว้นะ คุณรับจดหมายที่ถูกฉีกออก โอเคสิบทับสิบ กลับมาพบกันอีกครั้งโดยซูมีสภาพบ้านเมืองในเขตทรงลึงไม่ได้ต่างไปจากเขตอื่นสักเท่าไหร่นักฉันจะคงเดินตามหามันต่อไปจนกระทั่งฉันเห็นอะไรบางอย่างท่ามกลางซากปรักหักพัง แม้มันจะเปิดไปด้วยฝุ่นและขี้เถ้าแต่นั่นคือบ้านของฉันมันตั้งอยู่ตรงนั้น ด้วยความมั่นคงและโดดเดี่ยว ประตูบ้านถูกแง้มเอาไว้ฉันเดินเข้าไปข้างในด้วยความระมัดระวัง ขณะที่สายตากวาดดูรอบๆฉันก้าวเดินตรงไปยังห้องนอนที่ฉันกับพี่ชายเคยอาศัยอยู่ซูโฮอยู่ในห้องนั้นเขานั่งพิงอยู่ที่มุมห้อง เขายังคงอยู่ในชุดเครื่องแบบทหาร ตัวของซูโฮไร้ซึ่งแววตาและลมหายใจในมือของเขามีเครื่องรางที่เป็นจี้ห้อยคอเส้นหนึ่ง ฝาของจี้ห้อยคอเปิดอยู่ทำให้เห็นภาพถ่ายที่ฉันส่งไปให้กับเขา ภาพของตัวฉันเองฉันทรุดลงปล่อยให้ความโศกเศร้ากัดกินหัวใจของฉันฉันร้องไห้จนเผลอหลับไปพร้อมกับน้ำตาที่ไหลไม่ยอมหยุดอ้าวซูโฮตายเหรอ คือไปรบแล้วก็ตายมาอยู่นี่ใช่ไหมแล้วน้องก็เหมือนคิดถึงพี่แล้วก็มาเจอ อืม มันเก็บไว้ทีละอันใช่ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะดูก่อน อ่าเก็บได้ทีละอัน ภาคนี้คือตายแล้วตายเลยอ่ะ อ่าขอบคุณครับ เรามีอยู่แล้วโอเค อันนี้คืออะไร ไม้ขีดโอเคครับอันนี้เก็บได้เรื่อยๆใช่ไหมไม้ขีดไฟเนี่ยเราต้องไปไหนอ่ะห้องรักษาความปลอดภัยข้างหน้า มันต้องขึ้นไปเออ มันต้องขึ้นไปบันไดกลางใช่ไหมไปปลดล็อกโอเค อาจารย์ไม่อยู่เนาะ อาจารย์ไม่ดักเรานะฮะ เดี๋ยวเราขอแวะห้องนี้สิ นี่ไงฮยองเบหายไปแล้ว เขาโดนชุบชีวิตหรือไงหรือเขา อันนั้นได้อีกปะ ไม่งั้นเราอาจจะไปชุบคุณจางมีได้หรือเปล่า ชุบได้เหรอเนี่ย โอเคเดี๋ยวขึ้นบันไดกลางนะคะ ขึ้นบันไดกลางยังมีเอ่อห้องผู้บริหารฝั่งนู้นกับห้องปฏิบัติการทางเอ่ออะไรนะ ห้องเทคโนโลยี และคหกรรมอ่าฝั่งนู้นแต่ว่าเราขึ้นเป็นบันไดกลางก่อนไปเปิดห้อง สามขีดสาม สามสองสามหนึ่งก่อน อ่ะ let's go ไม่มีอะไรเลยโอ้บันไดมันปิดเหรอ เราต้องอ้อมสินะ ค่อยๆเดินนะตรงนี้จำได้ว่าพี่มี นี่ไงมีพี่สไปเดอร์แมน ขึ้นขึ้นตรงไปชั้นสามเลยโอเค เอ้าเวเลยอ๋อ มันกันทางเราอะอันนี้คือห้องน้ำแอบได้ อันนี้คือห้องห้องพักครูไม่ได้ต้องขึ้นบันไดกลางโอเค ไม่ค่อยเดินนะ คอยฟังเสียงด้วยว่าจะไปปะกับอาจารย์หรือเปล่า บันไดกลางมันไกลจัง มีเงี้ยวด้วยแหละ โอเคบันไดกลาง อ่าเอ้ยใช่ไหมห้องสามขีดสามอืม รอพี่เขาแป๊บนึงนะเร็วครับพี่ผมรีบครับ เราย่อไปได้ไหมอ่ะย่อหลบ โอเค อ่ะนี่ไงมีโน้ต มันคงจะถึงเวลาแล้วล่ะผมคงต้องขอตัวก่อนอาจารย์ชินแล้วเดี๋ยวสิอาจารย์ อาจารย์บางกำลังกู้ไฟล์ทั้งหมดที่ถูกลบจากโน้ตบุ๊กของผู้อำนวยการลีอยู่ไปที่ห้องคอมพิวเตอร์กับฉันเถอะอาจารย์โน คุณถลำลึกเกินไปแล้วนะผมเริ่มไม่ไหวกับเรื่องนี้แล้วอาจารย์ชินเชื่อฉันเถอะคุณจะต้องเปลี่ยนใจถ้าได้เห็นว่ามีอะไรอยู่ในโน้ตบุ๊กนั่นอาจารย์โน ต้องมีหลักฐานอะไรสักอย่างอยู่ในโน้ตบุ๊กนั่นแน่ฉันสงสัยจังว่ามันคืออะไร ต้องไปดูที่ห้องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมโอ้โหตรวจสอบคอมพิวเตอร์โอเค โอเคเดี๋ยวไปฝั่งนี้ ฝั่งนั้นฝั่งนั้นแล้วขึ้นไปห้องคอมพิวเตอร์กัน มันยังแวะได้อีกไหม เฮ้ย อันนี้คือห้องโอเค ล็อกข้างหน้า เรามีรหัสเข้าแล้วเนาะ โอ้โห นานเป็นชาติเลยอุ้ย อะไรเนี่ย อ่าไม่ขีดไฟโอเคครับเก็บได้เต็มที่เท่าไหร่อะ ไม่มีอะไรให้เก็บเลยเหรอเราอยากได้ช็อกโกแลตโอฮานาจังเลยอะ โอเค ปลดล็อกแล้วไปอีกห้องนึงแล้วเข้าห้องคอมพิวเตอร์กัน ถ้ากุญแจไม่อยู่ห้องพวกนี้แล้วกุญแจเข้าห้องชีวะอยู่ห้องไหนเนี่ย ล็อก อือ ดับไฟก่อน จามอยู่ข้างหน้าว่ะ จามไม่เข้ามาใช่ไหมอะ โอ้โหเสียงไกลเกิน จานเดินเก่งอ่ะ โอเคไปแล้วนะคะอาจารย์หนูออกนะคะ อาจารย์ไม่เห็นเนาะ โอเค เปิดไฟนิดหน่อย มีอะไรให้สำรวจไหมคะห้องนี้ อะไรเนี่ย เออ Wi-Fi เหรอ ซื้อที่ดูเหมือนจะทำให้อะไรบางอย่างทำงาน แต่คุณกลับมองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงใดๆในบริเวณที่คุณอยู่ เราจำได้ว่าที่ตลาดก็มีนะ คือเราต้องเปิดเรื่อยๆอย่างนี้ปะ เกี่ยวไหม อันนี้แอบได้โอเค ปลดล็อก เฮ้ย ทำไมไม่เสียงเปิดประตู อาจารย์ ห้องเก็บของเก่า เดี๋ยวเราขึ้นไปห้องนี้ก่อนแล้วกันนะ ห้องคอมพิวเตอร์ก่อน แล้วค่อยลงมาห้องผู้บริหารกับห้องปฏิบัติการเทคโนโลยี ไม่มีจุด save เลยอะตรงเนี้ย ถ้าตายก็คือเริ่มใหม่ <laughs> no no มันก็น่าจะมีห้อง save ไงนี่ไง อ่า นี่ เดี๋ยว save สื่อไว้หน่อยละกัน save สื่อช่องนี้ มีอะไรไหมฮะ ไม่มี โอเค ห้องนี้มันคือห้องแรกเลยนี่หว่าที่เราเปิดคลิปมาใช่ไหม เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกัน ดายอนอยู่ไหนเนี่ย โอ้ ไหนฮะ มีอะไรฮะ มีเรื่องราวอะไร ไหนโน้ตบุ๊กไม่เห็นมีโน้ตบุ๊กเลยเมื่อกี้ มีที่แอบตรงนี้ อ่า เข้าห้องนี้สินะ อ่า โอเค เครื่องนี้ใช่ไหม การกู้ข้อมูลทั้งหมดยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี แต่ไฟล์ที่ผมกู้คืนมาน่าจะเปิดดูได้อยู่คุณลองเปิดดูสิอาจารย์บง บัง แอบทำเรื่องแบบประเมินครูผู้สอนอยู่เหรอ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เขาจงใจเขียนให้พวกเราขาดคุณสมบัติเนี่ยนะอาจารย์ชิน ตอนนี้ฉันยังไม่เจอหลักฐานที่พอจะมัดตัวผู้อำนวยการลีได้ แต่ลองดูนี่สิอาจารย์บัง เธอมีแม้กระทั่งข้อมูลที่สามารถปลดหัวหน้าฝ่ายบริหารได้ และเธอและนางพยาบาลคนเก่าของโรงเรียน ของโรงเรียนเรามีเรื่องอะไรก่อนหน้านี้กัน มีแต่เรื่องที่ฉาวโฉ่สุดๆเลยนี่นาอาจารย์ชิน ผู้อำนวยการลีคงอยากจะแบล็กเมล หัวหน้าฝ่ายบริหาร พวกเรายังต้องหาหลักฐานเอาผิดเธอให้ได้นะบังอาจารย์โนนะคะ ผมเจออีเมลน่าสงสัยหลายฉบับมากๆ อีกทั้งที่เออ ทั้งอีเมลที่เธอส่งให้นักข่าวหลายๆสำนัก อีเมลที่เธอส่งให้ผู้ปกครองหลายๆคน หรือแม้กระทั่งอีเมลที่ถูกส่งไปให้สามีของเธอ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นสมาชิกเทศบาลนครหรอกเหรอ อาจารย์บัง perfect เลย เรามีหลักฐานมากพอแล้วที่จะไปส่งให้สื่อเล่นงานเธอได้แล้ว โอ้โหอาจารย์นี่หว่า ข้อมูลที่เหลือเดี๋ยวฉันจะเอาโน้ตบุ๊กกลับไปดูต่อที่บ้านเองอาจารย์โน ห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้นผู้อำนวยการลีจะเห็นการแจ้งเตือน login จากที่อยู่ ไอ พี ใหม่ ผู้ให้บริการอีเมลสมัยนี้ออกแบบระบบมาให้ปลอดภัยสุดๆ อาจารย์บัง งั้นพวกเราต้องรีบทำอะไรสักอย่างก่อนที่เธอจะรู้ตัวว่าโน้ตบุ๊กของเธอหายไป ลองทิ้งมันไว้ที่นี่ ก่อนแล้วก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ค่อย มาเอาเป็นไงตอนเช้าฉันจะค่อยส่งทุกอย่างไปให้ทางนักข่าวอาจารย์โน พวกเราจะเอามันเก็บไว้ที่ห้องแลบชีวะนะอาจารย์ชินทำไมล่ะอาจารย์โนพวกคุณอาจจะไม่รู้เรื่องนี้แต่โรงเรียนเซวานอ่ะมีเอ่อการเฝ้าตรวจตราและระวังภัยที่เข้มงวดมากมันเป็นคำสั่งของผู้บริหาร ผมเจอกล้องวงจรปิดของเขาซ่อนไว้เต็มซ่อนอยู่ในห้องแลบเพราะผมโวยวายเขาก็เลยมันเอาออกเอามันออกไป เขาต้องสงสัยแน่ๆเลยว่าพวกเราเจออะไรเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ขึ้นตรงกับเขาเพราะงั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วว่า พวกเขาจะหาโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เจอเมื่อไหร่ผมจะทิ้งกุญแจสำรองไว้ที่ห้องแลบชีววิทยาเอาไว้ที่นี่ พวกคุณค่อยวานให้นักเรียนคนใดคนหนึ่งเอาโน้ตบุ๊กไปเอ่อลงไปไว้ที่ห้องแลบอีกทีทีหลังน่าจะช่วยให้พวกเรา เอ่อน่าจะช่วยให้พวกเขาค่อยเขวได้อาจารย์ชินสับขาหลอกให้นักเรียนเอาโน้ตบุ๊กไปให้แทนแทนที่จะให้อาจารย์ถือไปโอเค เดี๋ยวแล้วคุณจะไปไหนอาจารย์โน ผู้อำนวยการรีโทมาน่ะจะคิดว่าผมอยู่ฝั่งเดียวกับเธอผมจะบอก ให้คุณรู้อีกทีว่าเธอพูดถึงโน้ตบุ๊กที่หายไปอาจารย์ชินอาจารย์โนถูกผู้อำนวยการรีบังคับให้ลาออกแน่ๆเลย อาจารย์สามคนคงจะเกลียดท่านผู้อำนวยการ ไม่น้อยเลย อาจารย์ชินบอกว่าเขาทิ้งกุญแจห้องแลบชีวะไว้ที่นี่จะลองหาดูนะโอเคโน้ตยาวมากอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไม่มีนี่ห้องนี้เหรอ ไม่มีนะไม่มีวิ่งวิ่งเลยเดี๋ยวห้อง นี่ปะอันนี้ห้องคอมพิวเตอร์ไม่ใช่ นี่ห้องวิศวกรไม่ใช่นี่ร้านขายของไม่ใช่ นี่เขตก่อสร้างไม่มีแล้ว อันนี้ก็เปิดไปหมดแล้ว เหลือห้องสามขีดห้าแต่ไม่แน่ใจว่ามันรหัสเดิมหรือเปล่า อันนี้ไม่มีแล้วนะกุญแจวิงวิง เดี๋ยวเราเราเดินออก น่าจะอยู่ข้างนอกปะ อ่านี่ไงโอเค นี่มันกุญแจห้องแลบนี่นะค้นกุญแจห้องแลบชีวะแล้ว ตอนนี้เราอยู่เออ ห้องหกใช่ไหม เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเดินฝั่งนู้นไปเปิดดูซิ อันนี้คืออะไร อ่าขอบคุณครับ อันนี้ห้องอะไรห้องเรียนสอง มีอะไรมั่งฮะ ติดตัวไปแล้วกันน้ำแร่ ห้องเรียนหกยังใช้รหัสเดิมอยู่ปะ ไม่ได้ อ๋อไม่ได้แล้วโอเค งั้นเราต้อง ลงไปตรงกลาง โหยอาจารย์อยู่ข้างหน้าเลยนี่หว่า โอเคอันนี้ต้อง ต้องลงฝั่งนี้ อย่านะคะอาจารย์ เราไม่อยากวิ่งอ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ตอนแบบคับขันดีกว่านะ ไอ้วิ่งวิ่งเนี่ยค่อยๆเดินไปแล้วกันนะ ช้าหน่อยนะคะทุกคน อันนี้ห้องนี้แอบได้ข้างหลัง โอเคได้กุญแจแล้ว กุญแจสื่อ โอเค ดายอนน่าจะอยู่นี่แหละ โอเค save สื่อไว้หน่อย เฮ้อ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 ไม่มีตัวอะไรอยู่ที่พื้นนะ นี่ไง ห้องนี้ ฉันเจอกับดายอนครั้งแรกที่นี่ในวันแรกที่ฉัน เอ่อ ของฉันที่โรงเรียนเซฮวา อุ้ย อะไรหรอ อ๋อ flashback ใช่ไหม เฮ้สาวๆมาดูนี่หน่อยสิ ว้าว นี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่าเด็กใหม่บางคนยังทำตัวเหมือนเด็กมอต้นอยู่เลยเนี่ย
저
เออ ฉัน เธอว่าไงนะยายเด็กใหม่ เธอมีอะไรจะพูดกันเหรอ ไม่รู้เรื่องไงว่าเด็กใหม่ไม่ควรจะเสนอหน้าแบบนี้ ยังไม่สำเนียกอีกเหรอยะ
저기 요!
นี่ อ๋อ ดายอนมาช่วยไว้สินะ ผีเปรตอย่างพวกเธอเนี่ย ไม่มี <laughs> ไม่มีที่อื่นให้ขอส่วนบุญแล้วหรือไง พวกชอบเสนอหน้าไอ้คนงั้นเหรอ ยายนี่มันดูวอนหาเรื่องแฮะ ดูเหมือนว่ายายนี่จะไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเหมือนกันสินะ เธอคิดว่า เธอคิดอย่างนั้นกับฉันไหมสาวๆ ฉันคิดว่ามันคงถึงเวลาแล้วล่ะที่จะทำความรู้จักกับกรงเล็บพิฆาต จุดจุดจุดเสียงกิ่งดังพอดีเลย เออครั้งนี้พวกแกยังโชคดีนะ โอ้ไม่จริงเท่าไหร่นี่หว่า อย่าได้แต่คิดว่าพวกเราจะลืมใบหน้าขี้เหร่ขี้เหร่ของเธอนะ อืม <laughs> พวกนี้ตะปากนะคะอ่าเธอโอเคไหม อืม ฉันแค่ไม่ทันตั้งตัวน่ะ อย่าห่วงไปเลย พวกเด็กใหม่ พวกเขาแกล้งเด็กใหม่ทุกคนแหละ ดูเหมือนว่าเธอจะเรียนอยู่ห้องเดียว ดูเหมือนว่าเราจะเรียนอยู่ห้องเดียวกันนะ ฉันชื่อเอออีดายอน ฉันพักมินอาจ้า โอเค อะไรอะรอดหวุดหวิดเหรอ ภารกิจตามหาดายอนสำเร็จ โอเค รู้สึกอย่างว่าเหตุการณ์นั้นมันเพิ่งเกิดเมื่อไม่นานมานี้เอง วันนั้นเธอยอมเสี่ยงมีเรื่องกับพวกรุ่นพี่ผู้ช่วยฉัน อ๋อ โดนรุ่นพี่บูลลี่เหรอ ดายอนไม่สิ ร่างเงาของดายอนต้องการให้ฉันมาที่นี่ เพราะอะไรกันนะ แล้วไงต่อเอ่ย มา อุ้ยโอ้ตกใจมองไม่เห็น ที่นี่แหละ ที่นี่แหละที่เราเจอกันครั้งแรก โอ้ฉลาดมากเลยจ้ะมีนา ดูเหมือนว่าความจำของเธอยังจะไม่สั้นเหมือนปลาทองไปซะทุกเรื่องนะ เธอทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรกับเธอมาที่นี่ทำไม เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ อืม เธอทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรกับเธอมาทำอะไรที่นี่ น่าจะอันนี้นะ เธอไม่ควรมาอยู่ที่นี่นะในเดอะโคม่าไม่ใช่โลกที่เราควรจะอยู่ แล้วตอนนี้เธอก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยด้วย ตรงกันข้ามเลยต่างหาก มันคือโลกที่เราควรจะอยู่ เธอหาคนตอแหลในมิตินี้ไม่ได้หรอกนะรู้ไหม จนกระทั่งเธอหลงเข้ามาในโลกนี้แหละ แต่บางที เอ่อ ฉันอาจจะช่วยเธอแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ก็ได้ ยังไงก็เถอะ ตอนนี้ฉันเริ่มเบื่อหน้าเธอแล้ว ฉันขอตัวก่อนละ อย่าทำบัตรหายอีกล่ะ แม่คนซุ่มซ่าม เพื่อรับบัตรเงินสดทรูมันนี่แล้ว อ้าว เธอหายไปแล้ว ฉันไม่มีเวลามานั่งกังวลเรื่องนี้นะฉันต้องรีบตามเซยอนไป เราไม่ได้ให้ช็อกโกแลตน้องเลยอะถ้าตอบอีก choice หนึ่งมันจะให้ช็อกโกแลตได้ปะ อ่ะปลดปลดด้วยก่อนแล้วกัน รับหน้ากระดาษได้ถูกฉีกขาดแล้ว โอเคอพยพโดยซูมี ในเดือนกันยายนข่าวที่ว่ากองกำลังทหารแห่งสห ประชาชาติ ทำการยึดกรุงโซลคืนมาได้ทำให้เราสบายใจขึ้นไม่น้อย อ่าทำให้เราสบายใจขึ้นไม่น้อยโอเค แต่ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแค่ไหนพวกเราก็ยังคงไม่รับการติดต่อใดๆจากซูโฮกลับมาพวกเราคิดว่าเขาน่าจะยังประจำ อยู่ใต้เอ่อกองกำลังสังกัดเดิมที่โซล วันเวลาผ่านไปกาจากเดือนกลายเป็นปีสงครามยังคงยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆพ่อแม่ของฉันยังคงโศกเศร้าเสียใจอยู่แต่ชีวิตของพวกเราก็ยังดำเนินต่อไป พร้อมกับความรู้สึกหวงๆในอกความหวังคือสิ่งเดียวที่พวกเราเหลืออยู่ในต้นฤดูใบไม้ผลิที่หนึ่งเก้าห้าสามการทะเลาะกับแม่ครั้งใหญ่ฉันจำไม่ได้แล้วว่าฉันจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าพวกเราทะเลาะกันเรื่องอะไรอย่างเดียวที่ฉันจำได้คือความรู้สึกเจ็บบนแก้มที่ถูกแม่ตบด้วยความโกรธเคืองที่ปะทุอยู่ในใจฉันฉันรอให้พ่อกับแม่หลับสนิทก่อนที่จะเก็บของของตัวเองแล้วหนีออกจากบ้านไปท่ามกลางความมืดมิดในยามค่ำคืนโอเคค่ะแล้วก็ได้ไปเจอกับเอ่อซูโฮที่ตายแล้วในบ้านเดิมของตัวเองที่โซลนั่นเอง เราต้องไปไหนต่อเนี่ยกลับไปที่ห้องเรียนเหรอ เรายังไม่ได้ไปห้องปฏิบัติการทางเคมีรู้เลยอะเราไปซนก่อนได้ไหม แต่มันต้องขึ้นไปใช่ไหม เราขอแวบซนก่อนได้ปะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหตกใจตกหน้าเลยเอ้ยอาจารย์ เฮ้ยเดี๋ยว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 อาจารย์แม่ง อาจารย์แม่งดักหน้าเฉยเลยไปไปไป ห้องน้ำชั้นสองเข้าได้ไหม อือหือ โอ้โหอาจารย์อาจารย์แม่งอยู่ข้างหน้าเลย โอ้ อาจารย์ยา อาจารย์ไป โอ้ อาจารย์พอแล้ว โอ้ชิต ทำไมอาจารย์เขามาสปอนหน้าเราอ่ะ โอ้เดี๋ยวไปเล่นหัวใจวายตายพอดีออกมาลูกมา โอ้ชิดชิดชิดเดี๋ยว อุ้ย เราอยากไปซนอยู่อ่ะ เรายังเหลือห้องผู้บริหารกับห้องข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวเราออกไปก่อนนะ จานไปแล้วใช่ไหมคะ พอแล้วจาน <laughs> เดี๋ยวต้องขึ้นไปใช่ไหมขึ้นไปโอเค ขึ้นไปบันไดกลาง ขึ้นไปบันไดกลางแล้วก็ไปลงฝั่งนู้นโอเคครับ โอเคอย่าเพิ่งใจเย็นๆค่อยๆเดิน มาทั้งเก็บของเลยไป save อีกทีหนึ่งก่อน อาจารย์แม่งดักหน้าเฉยเลยน่าเกลียดที่สุด อ้าวเดี๋ยวไม่ใช่เหรอ อ๋ออีกห้องตรงนู้น โอเคห้องนี้ ขอ save นิดนึงนะ แล้วก็ลงมาห้องผู้บริหาร อ่าไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 อาจารย์โอ้ อาจารย์ไม่อยู่ตรงหน้าเลย อาจารย์ไม่ให้เราซนเลยอ่ะ อาจารย์อยากซนนะอยากสำรวจให้ทั่วอาจารย์ อาจารย์ใจร้ายมาค่ะ กลับมาต่อ <laughs> โอเคห้องผู้บริหารเหมือนมันจะล็อกใช่ไหมแต่มันล็อกประตูฝั่งเดียวอะ ไม่จานดักวะไม่เข้าใจเลย อ่านี่ไงได้ อ๋อนี่คือห้องผู้บริหาร อ่า อ้าว อันนี้คือห้องบุคลากรหนอห้องผู้บริหารมันล็อกใช่ไหม นี่คือห้องผู้บริหาร โอเคข้างล่างอาจารย์ไม่ดักอีกนะ ล็อก ขอลองซนก่อนนะอันนี้ล็อกปะ โอเคล็อกไม่ได้โอเคประมาณนี้ โอเค อันนี้เรียบร้อยเหมือนเดิม แล้วเราก็จะไปเออหลบรากไม้ก่อน เราขึ้นขึ้นไปชั้นบนสุดเลยโอเคไปห้องเรียนเก่าเรา โอเคนี่ชั้นสี่แล้วโอเคฮะ เราจะค่อยๆเดินแล้วกันนะ โอ้ยแม่งเลย ออกอันแล้วเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกัน ใกล้ยังใกล้ยัง ห้องนี้ปะห้องข้างหน้าโอเค โอ้ save อันนี้ก่อนทีดึง ห้องนี้ใช่ไหมโอเคครับ เราต้องกลับไปสินะ โอเคค่ะทุกคนก็ขอจบ The Coma part ที่เก้าไว้เท่านี้ก่อนนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ